สวัสดีครับ พบกับข่าวพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกาศ สำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงเยือนนครเฉินตู เมืองเหมียนหยาง นครซีอาน เมืองเหวยหนาน นครเซียนเหมิน และกรุงปักกิ่ง เพื่อทอดพระเนตรสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรม อาทิ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ มณฑลซานซี พระราชวังต้องห้าม ทั้งจักได้ทอดพระเนตรกิจการอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ อาทิ การศึกษา อุตสาหกรรม และเทคโนโลยี
อนึ่งในโอกาสที่สมเด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง จะถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ประจำมหาวิทยาลัยด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออก ณ พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี พระราชทานพระวโรกาสให้ นายอีแวน โฮเต็ก เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเช็ก ประจำประเทศไทย เฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ในการนี้ นางยิสกา โฮสโกวา ภริยา ร่วมเฝ้าด้วย จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออก ณ พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ศาสตราจารย์ เกียรติคุณ นายแพทย์ฮารัลด์ ฮัวเฮาเซน ผู้ได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล สาขาสาธารณสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรางวัลโนเบลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาขาการแพทย์ ในโอกาสเดินทางมาร่วมประชุมวิชาการในประเทศไทย จบข่าวจีรยุทธ รอดอินทร์
วีรยุทธ ยอดญานะ รายงาน